สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับเราก็สิมาแช่ลำมันนะครับ สูตรแบบประหยัดนะครับ โอ้ย สูตรแช่ของผมก็จะเป็นปุ๋ย ทุ่งเศรษฐีเฮานี่แหละครับนี่ ทุ่งเศรษฐีครับลงไปครับ น้ำยาแช่ลำมันครับผมแบบ ประหยัดครับ แบบ จวดให้กันครับนี่ครับ ทุ่งเศรษฐีลงไปนะครับเบื้องน้ำนะครับเด้อ น้ำสีเขียวๆนะครับเด้อ นี่ครับแล้วก็ ต่อด้วย ลอยนะครับ เปิด ลงไปเลยครับ สูตรนี้ครับสูตรแบบ ลดต้นทุน คนครับคนพี่น้อง สูตรเร่งหากครับ น้ำมันครับ แช่ไว้ก่อน แช่ไว้จัก สิบนาทีก็ได้ครับ น้ำบ่เต็ม ตักน้ำลงไปอีกครับ แช่ไว้ จัก สิบถึงยี่สิบนาทีอะไรครับจะเอาขึ้นนะครับ แบบเคี้ยวเลยครับเนี่ย ฝนกำลังตกมานะครับ แนวติงไว้ก่อน ตอนแรกว่าสิเอาใส่กระสอบครับแต่ว่ามัน เอาใส่ก็สิเอาออกอีกนะครับผมก็แช่ไว้แบบนี้ มานี่ก็เอาขึ้นเราจะเอาขึ้นใส่รถปิกอัพเลยนะครับแล้วเอาไปเสียบเลยนะครับ ผู้ลางคนเขาก็แช่ไว้แล้วก็เอาใส่กระสอบไว้จัก มื้อหนึ่ง เขาจั่งเอาไปเสียบนะครับของผมนี่แช่แล้วก็เอาไปเสียบเลยนะครับ ก็สิ ประมาณนี้นะครับมันก็บ่หลายดอกครับ งานสองงานนี่นะครับ รอบสองนะครับจะไปปลูกใหม่รอบแรกมันตาย บ่มีฝนนะครับ นี่นะครับสูตรนี้ครับแบบประหยัดนะครับ ลุงก็ใส่ใส่ยาเร่งรากก็ดีอยู่ครับแต่ผมก็ มันบ่หลายนะครับก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอาก็ได้ผลเหมือนกันครับผม ครับสวัสดีครับ